เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ วันนี้พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ วันนี้นะคะพิงจะมารีวิวรถคันนี้ค่ะ เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5G นะคะ ปี 2012 นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะกระจังหน้านะคะจะเป็นแบบ 3 ชั้นขอบโครเมียมนะคะคุณลูกค้าในส่วนของไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ multi-reflector นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะคุณลูกค้าสวยงามมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะยางปีใหม่ๆกันเลยค่ะยางปี 2018 นะคะแม็กขอบ 15 นะคะ เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยทีเดียวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันของคันนี้กันเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะจะได้เป็นแบบไฟท้าย LED นะคะคุณลูกค้า สวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้เป็นบอดี้เดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้า เป็นรถคัดเกรด A นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2012 นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินเลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของภายในรถกันเลยค่ะ ตามพิงมาเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะจะเป็นแบบระบบ central lock นะคะพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ USB นะคะคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับไปไหนปลอดภัยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ 2 คู่หน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะบอดี้โทนสีครีมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ สวยงามมากและกว้างขวางมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เบาะนะคะสะอาดมากเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นเบาะหนังเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะบอดี้โทนสีครีมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะของเขาสามารถวางของได้เลยนะคะ แล้วมีที่พิงแขนนะคะ หรือวางแก้วน้ำนะคะวางโทรศัพท์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สามารถกว้างยืดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าตรงกลางนะคะของเขานะคะ ก็มีที่วางแก้วน้ำอีกใบหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าสะดวกสบายมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีความกว้างนะคะขวางมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะของเขาก็ครบเครื่องมากเลยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมนะคะยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงนะคะของเขาเครื่องครบเครื่องมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันบ้างค่ะ สำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ ก็จะเป็นคานเดิมๆนะคะ สังเกตได้น็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ คานตรงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้นะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ คุณลูกค้ารอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบแบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนแล้วนะคะ ใหม่ๆกันเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ก็ยังอยู่ครบสติกเกอร์นะคะมอกนะคะ ซีลนะคะยางนะคะยังอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ สวยงามมากนะคะ ภายในห้องเครื่องของเขา เป็นยังไงกันบ้างคะพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายนอกรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Vios นะคะ 1.5G นะคะ ปี 2012 นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารชัดเจน รายได้ชัดเจนนะคะ สามารถออกรถคันนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีรายได้ 12,000 บาทนะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อติดตามช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะ วันนี้พิงก็จะมารีวิวรถคันไหนขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ